ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับ ขนาด compact นะครับผมไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผม ใบมันพิเศษเป็น Damascus นะครับผม ลายสวยนะครับผม ด้ามไม้แท้นะครับผม มีดพับนะครับ ลายเป็นไงครับ สวยคมนะครับ คมแข็งมากเลยนะครับเล่มนี้ ลายล็อกนะครับ liner lock นะครับ เปิดแบบ flipper นะครับผม เปิดดีดใบได้นะครับ แล้วก็มีหมุดเปิดให้เนี่ยนะครับผม เคาะลงมาก็ได้นะครับ อันนี้ร้านมา ปัดคงกับหนังให้นิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ขัดให้มันขึ้นเงานะครับผม จะได้ถ่ายวิดีโอนะครับ มาพร้อมซองหนังแท้นะครับผม สวยงามนะครับ คาดเข็มขัดได้นะครับผม โอเค มาลองกันดูนะครับ ตัดเลยนะครับ คมกริบนะครับผม นี่พยายามลากเบาๆ ให้เห็นความคมของมันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับ ปิดเปิดดีครับ ใช้มือเดียวได้ครับ สวยงามครับ เงางาม ลายสวยมากเลยนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ผลิตที่จีนนะครับ เขาขึ้นว่าเป็นงาน Damascus แล้วก็เป็นงาน handmade นะครับผม พอเก็บก็เก็บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ สวยงามนะครับผม คาดเข็มขัดได้นะครับ โอเคครับ ก็สนใจไงทักมาครับ เปิดให้ดูนะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับผม โอเค หยุดภาพนี้ไว้นะครับ เอาเงาเงาไว้เห็นเลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ